จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในอภิลักขิตสมัย สองร้อย ปี นับแต่ทรงพระผนวช วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา ณ วัดสิริกาญจนาราม ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง กาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวามหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในอภิลักขิตสมัย สองร้อย ปี นับแต่ทรงพระผนวช โดยมีพระเทพเมธาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดสิริกาญจนาราม เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนางสาวรังสีมา ละธนัน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นายสิริชัย พลการผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระมหากรุณาให้การจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินทรมหามกุฏพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในโอกาสที่ทรงผนวชครบ สองร้อย ปี อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหามกุฏพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช อีกทั้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อพระชนมายุได้ สี่สิบเจ็ด พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน สิบเอ็ด ขึ้น สิบสี่ ข้ามปีชวด จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ตรงกับวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อทรงมีพระชนมายุได้ ยี่สิบ พรรษาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทรงผนวชและทรงได้รับสมณนามฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่า วชิรญาโน ทรงเจริญในสมณเพศอยู่นานถึง ยี่สิบหก ปี ทรงขึ้นครองราชสมบัติในวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อย อยเก้าสิบสี่ มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นนักโหราศาสตร์ ทรงแต่งตำราทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเศษพระจอมเกล้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำราที่ได้รับการยอมรับว่าแม่นยำ และทรงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ว่าทรงเป็นพระบิดาแห่งโหราศาสตร์ไทย